ลัคนามังกร ลัคนามังกรเดือนนี้เอ่อก็ยังคงจุกจิกในเรื่องของการงานอยู่นะคะ การงานเราดาวมันยังไม่ได้เคลื่อนไปไหน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีอะไร แปลกแหวกแนวมาก มันแค่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายค่อนได้ค่อนข้างบ่อย ดาวการงานเราเป็นดาวธาตุลม เพราะฉะนั้นน่ะได้ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดแปลว่ามีกำลังมันก็มีกำลังแบบธาตุลม ธาตุลมมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวเข้ากับมันนิดนึงอืมน่าจะปรับตัวได้ตั้งนานแล้วแหละ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะคะ แล้วมันก็จะอยู่ไปจนถึงเดือนมิถุนายน หลังจากเดือนมิถุนายน การงานน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงน้อยลงนะคะ เปลี่ยนแปลงของเราอ่ะ มันหมายถึง งานเก่ามาปรับปรุงเรื่อยๆ งานใหม่ก็เข้ามางานเก่าก็ปรับอีกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เสร็จสักทีอ่ะ อืม มันมาเรื่อยๆ แล้วมันก็วนอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนี้ มันไม่เสร็จสักทีนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะ อืม แล้วก็ในเรื่องของการเงิน การเงินตัวเราเองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ หรือไม่ อันนี้มันแปลว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ซ่อมบ้าน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว เอ่อ อาจจะมีภาระหน้าที่เพิ่มเติมเกี่ยวกับครอบครัวหรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราว่าในเรื่องของการเงินน่ะ มังกรมีเกณฑ์ได้ของขวัญหรือได้ของมีค่า เอ่อ จากผู้ใหญ่หรือจากเครือญาติอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ อืม ซึ่งก็ดีนะ ส่วนมังกรที่ต้องเข้าสังคมใหม่ๆ ต้องไปเจอเพื่อนใหม่ๆ หรือมีคนเข้ามารู้จักใหม่ๆ ช่วงนี้ใช้ไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าดาวสังคมอ่ะต้องดูดีๆนิดนึง เราต้องคัดดีๆนิดนึง ใครเข้ามาช่วงนี้อยู่ดีๆมาตีสนิทอ่ะ เอ่อ ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าดาวเพื่อนมันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ อืม อาจจะเฟกหรือว่าอาจจะต้องคบกันไปนานๆก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตัดสินใจว่าเราจะสนิทกับคนนี้จริงๆไหมนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักคนที่เข้ามาอย่างที่บอกคนใหม่ๆที่เข้ามา หรือแม้แต่จะเป็นเพื่อนเราหรือจะมาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้นิดนึง หรือเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะ ไม่ค่อยซื่อสัตย์ เออ พอไม่ค่อยซื่อสัตย์ก็ ไม่ต้องให้ใจมากก็ได้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีแฟน คนที่มีแฟนโอเคนะ เออ แต่ว่าแฟนอาจจะ มาเครียดเรื่องครอบครัวเขา หรือภาระครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ตัวเราเครียดไปด้วยแบบนั้นก็ได้นะคะสำหรับไทม์ไลน์ของลัคนามังกรนะคะ ลัคนามังกรจะมีจุกจิกอยู่แค่ช่วง ประมาณต้นต้น ต้นต้นเอ่อเดือนอะอืม มัน ดูก่อน หกถึงสิบห้า ช่วงวันที่หกถึงสิบห้า ถ้าใครมีงานค้างๆอยู่มันจะหงุดหงิดมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากเคลียร์ให้มันจบ เอ่อ แล้วก็มีความกดดันในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นส่วนมากมันจะเป็นเกี่ยวกับอนาคตของเรานะ เราคิดถึงเรื่องความรับผิดชอบของเรา เราคิดถึงเรื่องการงานของเราที่มันเคลียร์ไม่จบสักที เพราะว่าอย่างที่บอกดาวการงานของเราอ่ะ มันเป็นดาวธาตุลม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้าง ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ดาวมันไปเป็นมหาอุด มหาอุดก็แปลว่าตอนนี้มีกำลัง พอมีกำลังแบบธาตุลมอ่ะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยเลย มันจะอยู่อย่างเงี้ยจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็อาจจะต้อง พยายามปรับตัวกับมันนิดนึง อืม ในเรื่องของการงานนะ เออ แต่ว่า ถ้าเดือนนี้มันจะมีหงุดหงิดจริงๆก็คือ หกถึงสิบห้า นะคะ วันที่ หนึ่งถึงห้า การเงินดี หกถึงสิบห้า หกถึงสิบห้า ก็จะจุกจิกเรื่องการงานเนาะ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือเรารู้สึกว่ามันควรจะดีกว่านี้อะไรแบบนั้นนะคะ งานมันจะยุ่งอ่ะ ต้อง ต้องเคลียร์นิดนึงก่อนไปหยุดเนาะ สิบหกถึงยี่สิบ การเงินดี สิบหกถึงยี่สิบ รับทรัพย์อาจจะได้ของมีค่าจากผู้ใหญ่ก็ได้ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะ สิบหกถึงสามสิบ เป็นช่วงที่ดีมากๆของมังกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ไอ้เรื่องการเงินอ่ะ สามารถได้ของขวัญหรือได้อะไรจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เหมือนได้ของมีค่าหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เออ แต่การเงินน่ะของตัวเราเอง การเงินหามาได้ค่อนข้างดี แต่มันมีเกณฑ์เหมือนฟุ่มเฟือยอ่ะ ใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยนิดนึงช่วงนี้นะคะ